กาบทักทายสบายดีท่านผู้ชมทุกท่านเนาะบ่าวชิเป็นทางไทยพังลา้าและกาพี่น้องสาวอีสานเนาะและกาต่างประเทศเนาะบ่าวจำพรขอกับทักทายสบายดีเอชีทนนุกทานน่านเนาะืัอนี้ก็มาพบมาพอ่อกับบ่าวจำพรทางช่องย t u b e อีสานพังลา้าเนาะืัอน,นี้บ่าวจำพรกัสิพาพี่พาน้องไปแก่เข่าปัน่นอันแก่เข่าที่ปั่นเป็นชออไว้หันและพูนอยู่ทางบ้านใต้ผู้เนาะอยู่เฮือนแม,ม่สาวอุ้ยผู้เมื่อวานนี่บ่าวจำพรก็ได้แต่แก่เข่ามาแต่มือหน้าเนาะและกาเอาไปปะไว้อยู่ร้านเพิ่น เพราะว่าอยู่นาบาจัจาพอนาโคกบ,บจัจาพอลดปั่นเข่าเพิ่นบ่ไปเนาะมันมันได้บลายนะท่านผู้ชมเพิ่นก็เลยบบได้ไปปั่นห้เขาก็เลยไปแก่มาเมื่อวานเนาะได้กะแก่ได้สามรถมาท่านผู้ชมเชิงกะไปปั่นได้รอบเช่าอี่ได้1ิปสามสอบเนาะบาจพาพอนกะขอโทษขออภัยเอฟซีถูก่านเด้อเนาะที่บาจาพอนไ่ได้ลงคลิปเมื่อวานนี่แมเมนบาจาพอนปล่อยป,อยปะาละเลยเนาะ เพราะว่าบัจจพรการยากเรียกเรียกจําเป็นลายอย่างลายแนวเนาะบัจจพรก็ขอโทษขออภัยทุกๆผ่านเนาะที่บัจจพรบริลัลงคลิปวันนี้บัจจพรกามาพบมาพ่อกับทุกๆผ่านในรอบแดงแงเนาะบัจจพรกาสีผ้าทุกๆผ่านแหละไปทุ่นแหละลงไปแก่เข่าอยู่ทั้งเพื่อเม่ซาอุยพ่นเนาะโดยขับรถสีเทนท่านแหละไปแก่เข่ามาไวอยู่กระท่อมน้อยครับพี่เนาะเพราะว่าฮาบ่วไดมีเล่าใส่เข่าเนาะขัะไว้ในกระท่อมน้อย ที่ว่าชิเหดหานขายเครื่องให้ซาบิวฮะแหละแต่ว่า่ม,มีทุนนอพี่น้องก็เลยเอาเข่าลงมาไหวนะหันเนาะปกติเขาก็เอาเข่าไว้อยู่เึงเฮือนใหญ่เนาะแต่ว่าตอนนี้เขาก็ยายลงมาไววอยู่บนเฮือนน้อยละไปะไปน้ำกันเลยท่านผู้ชมตอนนี้บจัจจพรกาสิ้าพี่พาน้องลงทั้งบ้านใต้ผู้แหละเนาะผู้อีพอ่อเราอย่างลงไปหลินอยู่กลางบ้านเลยท่านผู้ชม <c oughs> บรรยากาศยามแดงๆเนาะก่อนจะไปแก่กเข่า <c oughs> ซาบิวเผ <c oughs> ่นกะฮะก,กฮัะผูกว่าแล้วเนาะท่านผู้ชม <c oughs> งมันนี่ไปเป็นตากล้องหานี่เดอ้อหรือว่าไปขับรถอีเทนหาก็ได้เนาะนี่แลหละรถอีเทนปาะจำพรกาอยู่ทางหน้าผู้เลนะ่เนาะสีไปขับเอารถอีเทนรายกาสีพาพีพาน้องลงทางบ้านใต่ผู้เลนะ่เนาะท่านผู้ชมไปอันเอาโจมกระสอบเข่าขึ้นแล้วก็แก่ขึ้นมาทางเฮือนเฮาเองเนาะเพราะว่าเทากัว่าแล้วว่าอีกพอเพิ่นบอกไปปันนนะ่นหาเนาะเขากะจำเป็นต้องแก่ไปปะไว้อยู่เฮือน แม่ของสาวอุ๋ยุ่นเนาะจากเฉียดได,ได้ขันสตีก็ตีบได้เพราะว่าเขามันต่ําสูงท่านผู้ชมก็เลยได้แก่ไปพุ่นเนาะไปบิดว่าสตีเอาตีอะไรไปปืดเบื้องเขาเ่าแะ้วมันมันอยู่ในกำหมัดเข่าเนาะมันตีบออกก็เลยเอาปะอ่าแก่ไปปะไ้อยู่พุ่นเนาะให้ผ่นปั่นให้ตอนนี้เชฟบิวเขาเปินลกนระชับหลดเนาะท่านผู้ชมคนละลงไปเอาเข่าอยู่ทางใตล้คนละพาท่านผู้ชม ับรถหล่อบ้านเนาะเนลักโชว์ซีมือผลัดมาเลยสภาพที่พ่าน,าาน้ <c oughs> าานองสมบรรยากาศเนมแรงๆหนังรถลดอีเจนลงไปเอาเข่าเลยเนะาะครับสม นี่ท่านผู้ชมตอนนี้ผลการขับรถอยู่เนาะมาอยู่นผลกระหย่างน้ำหนาเนาะขับรถพุ่อเละลงไปทางใต้ลงไปทางบนกระสอบเข่าเขาเพื่อเละเนาะอันนี้จะเป็นบ้านหมาจำพรเนาะทางคุ้มเหนือของเฮายามแดงๆท่านผู้ชมบรรยากาศมีเป็ดมีไก่มีงัวมีควายเนาะ อย่างน้ำทางเพราะมันก็ะข่มันก็ะีเข่ขาขา้ขาเอเข่าแรงเนาะ<อ>กาลำบากห,หน่อยหนึ่งนะท่านผู้ชมปั่นกาลากไปปั่นอยู่ล้านหมู่คุณเนาะหลังจากปั่นแล้วเขากาพากันลงไปคนเอาอีกนอท่านผู้ชมพาท่านผู้ชมหรือว่าเอฟซีกท่านวนแต่น้ำเข่าน้ำหน้าไปเลยเนะาะเพราะวันเป็นฤดูเก็บเกี่ยวขัน,วนบวนกาบ่ได้เนาะ จักสิเหตุใดปราจำพรกัดีสีพาท่านผู้ชมไปทางอื่นกะไปบ่ได้เนาะเพราะว่ายากน้ำเข่าน้ำหน้านี่แหลยน้อยๆกะยากน้ำเข่าน้ำหน้ามีเล้ยน้อยๆกะสีพากันปลูกพังอีกเนาะท่านผู้ชมปลูกฟักหญ้าขาคีงอีกกะกคยากคือเก่าอะไรเนาะเอาเป็นบางช่วงบางยามกสีพาท่านผู้ชมออกไปทางนอกบ่ไดเนาะผิดหนึ่งซอมเธอหรือว่าเื่อหนึ่ง มาเพื่อนไปน้ำทันผสม,ม,มเป็นหม่บ้านกลุ่มเนื้อของบ้านจำพรเนาะเพื่อนเก่าบ,บริไดที่บันไดดอกเนาะราว่าหากระยายออกมาอยู่ใหม่ ทันแถวใต้กาซิทีเนาะท่านผู้ชมแต่ว่าลังคาเฮือนกะบ่าได้ลายแล้วเนาะประมาณร้อยกว่าลังคานี่แหละแต่มันเป็นบ้านยาวๆไปเนาะทางข้างบ้านกาซิมีแต่หายน้าอ้อมใบมันสั่นก็ขอโทษขออภัยเด้อท่านผู้ชมเพราะว่าต่า,าอยู่แต็มเนาะเซฟดิวเฮาคับอยู่ตอนนี้เ,นเ,เพิ่นอยากใส่เลขกซองได้่นวะ เป็นเพื่อนชาวเดี่ยวเนาะท่านผู้ชมเฮือนชาวเดี่ยวก็อยู่ข่างทางบอลทางลงวัดเนี่ยเนาะม้าผืนกาไปนำหลังกันไปนำชาวบิวเนาะตอนนี้บัจจัพรกำลงมาฮอดเป็นที่เรียบร้อยเนาะท่านผู้ชมหลังจากเพิ่นเทียนแล้วกาได้ประมาณ15หสอบเนาะ ไอ้มาพกระซิเอาคือรถอีแตเตนแก่ามาทางเฮือนมาพูดเลยลุยลุยโชว์กล้ามให้ท่านผู้ชมเบิ่งดูหมอนี่ลองมึงท่านผู้ชมนี่เนาะเซฟบิว,มมบวเฮากำลังยอ่อกระสอบเข่าให้ท่านผู้ชมมาเด้อเอฟซีถูกถูกฐานเนาะมายอม่อกระสอบเข่าสอยซาบิวและกับบาดจมพรเนาะ มามาย่อกระสอบเข่าน้ำบาดจำพรเนาะเซฟดิวเพื่อกระยอได้สอบเดียวท่านผู้ชมเลยย่อมาได้ได้ชิคหาสอบเนาะมือนิสบิวก็มาเป็นตากล้องให้บาดจำพรเนาะ สิบหาสอบบลูกสีแตกสีแตเนาะน่าพูดกแ่สิบหาสอบสัตว์ผสมปกติก็ได้สี่หาซิปเนาะกายนี่ก็ได้สามิปปีนี้ได้ได้สิบสองเนาะมาเกียกัได้สิบห้าอันนี้ตายแน่ยาคนมาตกมาตกบัดท้ายวะ นาะมายอตัวเขา่าออกแรงงานลนำะบากจำพรขึ้นแน่วายดีเนาะเข่าเป็นปั่นได้ไเทปสิบสองถ่านโยมเอาขึ้นเล่าเบะะิร์ดหรือเปล่าไม่เลยงั้นแต่เข่าจำพร้าได้หน่อยฮะเอาขึ้นกำลังหมู่เนาะไ่ผ่านนะตอนนี้นจำพรกัแบกเขา่าขึ้นรถอีเทนเป็นปที่เรียบร้อยเนาะท่านผู้ชม เมื่อยชาววิวเพิ่นกะเอาอันแพตังขึ้นเนาะแพตังเขาอามาแต่มนาเมื่อวานนี่แหละวั <Okay. S 1> นนี้ก็ลมลมทันผ้ชมค่ำแล้วยังลมอยู่เนาะลมเย็นแท้จักว่าไดีติตนี่อาบน้ำกับประจักษ์นเนี้เนาะตอนนี้เพิ่นกำลังขึ้นไปเมียนอยู่เนาะเมียนแพแยแง้วก็แพตังเขาก็สิแก่เมื่อพร้อมกันบัดเดียวแล้วเนาะทันผ้ชมเึ่งก็ได้1ิปหาสอบเนาะ มากันเลยค่านผู้ชมมาจมมามาก็นานนผู้มาจมกระสอบข่าวกาพี่รถจัก้ได้มาถังซุงรถจัก,จกสบิวแหลกขี่ไปแปลงไปนำ้ำ 我们的看法。 คนนอนนาค่ะค oui. ุณชมคนยพอนในแหลวเกี pues mm ่ยวเขาเนาะเเดืันอมา้านเขานะมาบ้านับวัสรีอามานอนบ้านในมณฑลชุมสติวิก็ ติดหนีเพิเนน่นแ้นหาทานสมเอฟซีผลผักมาหายซาบูยนางย่ามห้ยเพือนเนาะมแรงก็ะเจีมาห้ยเพือกโคเที่ยวท่าโคคตรคต3คนเนาะนี่สาคนโซ่งไอ้ไอ้าปนเร่อยบรรยากาศยมยิงแรงค่ะ ก็ยังเงียบอยู่นกเพราะว่าก็ะจะนอนหายนอนนานส่วน ตอนนี้บัณจิพรกับพาผีพาน้องมาหันเฮือนเป็นที่เรียบร้อยเนาะ,ออะนางเอกของเอฟซีกำลังเอาอันผยงลงทันผุชม,มบ,บัณจิพรกาสีแบกกระสอบข่าวที่จะล,ลงมาไว้ทางในเฮือนพี่เนาะน้ำหมูมันพี่แหละพี่เลยเนาะทันผุชมก็เสีเอาลงมาไว้น้ำหมูมันพี่เลยอยู่ทางในเฮือนพี่เนาะทางในกระต๊อบเขาพี่แหละไปทันผุชมไปแบกข่าวน้ำกันเลยครับวันนี้ ตอนนี้บาดจำพรกับคนเข่าลงแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะทานผ้ชมตอนคนอาจเชีวยวปฏทายห้เบิงเนาะเพราะว่าเซฟบิวพิกลับไปเห็ดอยู่เห็ดกินแล้วเกลือเป็ดเกลือไก่เดี๋ยวนะเลือแต่บา่าวจำพรนี่แหละคนเข่าลงเนาะผู้ดียาวก็เลยบฏิทายให้ทีให้น้องเบิงนี่เนาะทานผุชมตอนนี้กะกองตึงขึ้นแน,นะน่เนาะเบิดไห้เบิดนาช่องถงกะได้ชำนี่แล้วเนาะทานผุชมรวมกัประมาณ ห้าสิบเนาะห้าสิบปลายกว่ากระสอบนี่แหละนี่ห้าสิบกว่าเปาเนาะท่านผู้ชมบิดธงไห่ธงนาบาัตจำพรตอนนี้กาขึ้นมาหอดเฮือนหอดชานเป็นทีเรียบร้อยเนาะจากเป็นก๊กเป็นกอจากเป็นมากเป็นหน่วยอยู่ไห่อยู่ายยนาก็ดีบัตจำพรก็ได้เก็บกู้เกี่ยวเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยเนาะผลผลิตกาสีได้ประมาณนี่ละท่านผู้ชมแต่ละปีเนาะปีนี้อาจสิลุกกว่าปีกานห,นห,นหน่อยนึงพอปีกายนี่ ได้เจ็ดแปดสิบเนาะปีนี้ได้ห้าสิบกะลรุดกว่าปีกายนี่เนาะเพราะว่าเขามันกระตายพากักมันบริจากงามไปนะเนาะท่านผู้ชมไปออกไปทางนอกกูบันนี้ตอนนี้มาจำพรกา่าพาผี่พาน้องคนเข่ามาเฮือนแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะท่านผู้ชมผู้หลกไปค้น,คนมาแต่บ่อนทีเฮาน้ำเอาไปปัน่นเอาไว้ปัน่นอยู่ลานของเนี่ยซาอุอยใต้อผู้ใดเนาะวันนีก้ก่าคนมาเฮือนมากระตอบทางหลังมาจำพรแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะ สำหรับคลิปนี้บัณจิพนกาสิขอจบคลิปเอาไวส้สำนีเนาะทานผู้ชมภาค่อแม่พ,พมี่น้องเอ้อยไอ้ลุงป้าเอาอาเป็นกำลังแรงใจให้บัจจิพรหน่อยเด้อเพื่อไ,ได้หเห็นคลิปต่อไปเนาะขอขอบพระคุณทุกๆท่านเด้อ